ไม่ทำการฟื้นฟูเศรษฐกิจก็ยากถ้าไม่ทำเนี่ยโอกาสจะกลับมาเป็นรัฐบาลยาก คือขึ้นคอ เพราะสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ใช่ตกต่ำเฉพาะประเทศไทยมันตกต่ำทั่วโลก นะครับการอนุมัติเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับปลุกเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมามันจะส่งผลดีไหมมันเล็กน้อยไม่ได้ส่งผลอะไรมากที่สำคัญคือต่างชาติยังไม่กล้ามาลงทุนแล้วโควิด -19 มันติด ในประเทศไทยก่อนหน้านี้ รัฐบาลสามารถควบคุมได้ตอนนี้ใช้หลักคิด1ใน5ประเทศของโลกบอกว่าจะมีการอยู่กับโควิด -19 ยิ่งทำให้ยากเลย นะครับยากที่นักลงทุนจะมาลงทุนผมเห็นส่วนใหญ่ที่รู้จัก มันก็มาอยู่เฉยๆ นะครับตอนนี้เข้ามาอยู่นานปรากฏว่าตำรวจก็จับกลุ่ม นะครับถูกคุมขังโทษหนักนะครับใครต่างด้าวเนี่ยถูกจับกุมในประเทศไทยโทษหนักถูก ไล่ออกจากประเทศจำคุกไล่ออกจากประเทศและที่สำคัญคือไม่มีสิทธิ์กลับมาประเทศไทยได้อีกสิ่งเหล่านี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ ประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจคงเป็นปัจจัยสำคัญแหละนะฮะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจคงเป็นประเด็นร้อนๆนะที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้นะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจได้รับผลกระทบกันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยได้รับผลกระทบไปทั่วโลกรัฐบาลก็ดิ้นทุกวิถีทาง นะครับฝ่ายสาธารณสุขก็บอกว่าปี 2565 ทุกอย่างจะเข้าสู่สภาวะปกติ นะครับเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะว่าเขาปรับแผนอะไรยังไงที่จะเป็นประเด็นเมกะโปรเจกต์แล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติไฟเขียวเพิ่มเขตส่งเสริมพิเศษนะครับจำนวน 6 แห่งเป็น EEC ใน EEC ตั้งเป้าลงทุน 10 ปี กว่า 300,000 ล้านบาทรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายในอนาคตนะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษก ประจำ สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เห็นชอบตั้งเขต ส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเพิ่มเติมจำนวน 6 แห่ง นะครับและเปลี่ยนแปลงเขตส่งเสริมเศรษฐกิจจำนวน 1 แห่งเพื่อเพิ่มจุดดึงดูดนักลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายและรองรับการลงทุนในอนาคตนะครับเนื่องจากการพัฒนาพิเศษ ภาคตะวันออกนะครับหรือ EEC เนี่ยนะครับมีพื้นที่รองรับกิจการอุตสาหกรรมการค้า นะครับ ปรากฏว่าณข้อมูลเมื่อเดือนธันวาคมปี 2563 จำนวน 15,836 ไร่ซึ่งคาดว่าจะรองรับการลงทุนได้เพียง 5 ปี จึงต้องตั้งเขตส่งเสริมพิเศษนะครับเพิ่มขึ้นอีก 6 แห่ง นะครับทั้งที่การตั้งการส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อการอุตสาหกรรมนะครับ รูปแบบนิคมอุตสาหกรรมจำนวน 5 แห่ง นะครับ โดยมีพื้นที่ รวมทั้งสิ้น 6,884 ไร่ สามารถรองรับประกอบกิจการได้ประมาณ 5,000 กับ 98 ไร่ ตั้งเป้าการลงทุนไว้ 287,772 ล้านบาทนะครับภายใน 10 ปี นะครับตั้งแต่ปี 2564 ถึงปี 2573 ประกอบด้วยนิคมอุตสาหกรรม โรจนะแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี พื้นที่ 698 ไร่นะครับรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่อิเล็กทรอนิกส์นะครับอัจฉริยะการบินและโลจิสติกส์นะครับ2อุตสาหกรรม อุตสาหกรรม โรจนะหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี 1,501 ไร่นะครับรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์ สมัยใหม่นะครับอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ การบินโลจิสติกส์แล้วก็ 2 อุตสาหกรรมเอเชียคลีนนะครับ ชลบุรีพื้นที่ 978 ไร่รองรับอุตสาหกรรมนิคมอิเล็กทรอนิกส์นะครับอัจฉริยะ ยานยนต์สมัยใหม่และเกษตรและเทคโนโลยี ชีวภาพ นะครับ 4 อุตสาหกรรม เอ็กซ์โกระยอง จังหวัดระยองพื้นที่ 421 ไร่รองรับอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่หุ่นยนต์การบินและโลจิสติกส์ดิจิทัลนะครับ 5 อุตสาหกรรม WHA Industrial นะครับ Estate นะครับจังหวัดระยอง นะครับ จำนวน 1,498 ไร่รองรับอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่หุ่นยนต์นะครับการบินแล้วก็โลจิสติก นอกจากนี้ ตั้งเขตส่งเสริมพิเศษเพื่อกิจการพิเศษจำนวนหนึ่งแห่งคือศูนย์ นวัตกรรมดิจิทัลและก็เทคโนโลยีนะครับ ขั้นสูง บ้านฉางนะครับจังหวัดระยองมีพื้นที่519 ไร่สามารถรองรับการประกอบกิจการได้360 ไร่ตั้งเป้าหมายการลงทุน 20,000 ล้านภายใน 10 ปีนะครับโดยปีพ.ศ. ตั้งแต่ 2564 ถึงปี 2573 กันเดียวกันก็มีการตั้งเขต เรื่องของการเปลี่ยนแปลงการส่งเสริมเศรษฐกิจเพื่อ กิจการพิเศษนะครับจำนวนหนึ่งแห่งคือศูนย์นวัตกรรมการแพทย์ครบวงจร นะครับ ธรรมศาสตร์พัทยา นะครับโดยเปลี่ยนแปลง แผนผัง การใช้ประโยชน์ที่ดินของศูนย์นวัตกรรมการแพทย์และการเพิ่มพื้นที่ประมาณ 18 ไร่ ทำให้พื้นที่รวมของศูนย์มีทั้งสิ้น585 ไร่จากเดิม 566 ไร่ ในเชิงงานวิเคราะห์รัฐบาลก็มีการอนุมัติให้ครม.นะครับครม.ก็มีการอนุมัตินะครับทั้งหมดเขตเศรษฐกิจพิเศษก็เพิ่มเติมอีก 6 แห่ง นะครับก็เรียกว่า EEC และเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก นะครับสำหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเนี่ยเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยุคตั้งแต่พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นต้นมาเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจก็มีการตั้งนิคมอุตสาหกรรมนะไปทั่วประเทศเลย ที่ ในภาคเหนือก็จะมีการตั้งนิคมอุตสาหกรรมที่จังหวัดลำพูน นะเป็นแหล่งที่ให้ญี่ปุ่นนะ มาทำการลงทุนในสมัยนั้น นะครับแล้วก็ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของมลพิษ นะครับในยุคนั้นก็ใช้วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อหวังให้ญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเป็นสำคัญเลยนะฮะผมเรียนย้ำเป็นสำคัญเลย ก็เรียกว่าเศรษฐกิจพิเศษรัฐบาลก่อนหน้านี้ก็มีการอนุมัติ ที่จะให้คนต่างด้าวที่มาอยู่ในประเทศไทยปกติต้องไปต่อบัตรวีซ่าทุกๆ90วันตอนนี้ก็เลื่อนการต่อวีซ่า ก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ นะครับบอกว่าจะให้ถือครอง นะครับหุ้นได้เกิน 50% นะครับปรากฏว่าตอนหลังรัฐบาลก็ยืนยันว่ายังคงใช้หลักกฎหมายเดิม นะครับต่างด้าวเนี่ยไม่สามารถถือครองหุ้นได้เกิน 90% กับ 50% อยู่ที่ 49% เหมือนเดิมตามกฎหมายเดิมสัญญาเช่าก็เหมือนเดิมฮะ ก็ไม่สามารถที่จะทำยาวๆได้ทำได้รู้สึกไม่เกิน3ปี นะครับก็ตามหลักเดิมที่วางไว้ ตอนนี้การสร้าง เขตเศรษฐกิจพิเศษหรือ EEC เนี่ยรัฐบาลมีเป้าหมายเพื่อที่จะให้ต่างชาติมุ่งหน้า เข้าสู่การลงทุนในเขตพื้นที่พิเศษที่จะมีการผ่อนปรนต่างๆแล้วก็ในยุคสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับก็มีการทำนำหลักคิดนี้อีกรอบเนี่ยเอามาใช้ นะครับเป็นที่มาของ EEC นะครับที่ถูกขยายตัวอย่าง กว้างขวางในระดับหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะ <coughs> หวังว่าจะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ยุคของ สมคิดจาตุศรีพิทักษ์เป็นรัฐมนตรีนะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นดูแลเรื่องงานคลังแล้วก็พาณิชย์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับว่าง่ายตอนนี้รัฐบาลก็มีการขยายเขตเศรษฐกิจพิเศษ มาทำอีกรอบคือครั้งแรกในยุคพลเอกเปรมนำมาพัฒนาอีกครั้งในยุคพลเอกประยุทธ์ ที่มี สมคิดนะครับมาทำ คราวนี้ก็มาขยายหลักคิดของพลเอกเปรมที่สมคิดเอามาทำซ้ำให้พื้นที่ขยายมากขึ้นเพราะว่าพื้นที่เดิมที่ทำในเขตพื้นที่เขตตะวันออกเนี่ยไม่พอ นะครับก็มุ่งเน้นในเรื่องของการลงทุนจากต่างชาติเป็นสำคัญ ประเด็นที่น่าสนใจคือประเด็นตรงนี้มันจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหมคำถามคือมันจะสามารถทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นได้ไหมคนสนใจแล้วว่ามันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของไทยได้หรือเปล่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นหรือไม่ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนด้วยความปรารถนาดีนะฮะ มันได้เพียง เล็กน้อย มันไม่สามารถจะกระตุ้นให้ประเทศไทยลุกโอ้โหมันดี อย่าง พลิกเป็นหน้ามือเป็นหลังมือได้แต่มันก็ดีกว่าไม่ทำ นะครับดีกว่าไม่ทำทำไมทราบไหมฮะ ในยุคพลเอกเปรมเนี่ยดีขึ้นเนี่ย นะสภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นและสมคิดเอามาใช้ท่านทำสองอย่างคือหนึ่ง ราคาน้ำมันต้องไม่ลอยตัว เงินรายได้ต่างๆต้องไปอุดราคาน้ำมันเพื่อไม่ให้สินค้ามันแพงเพื่อไม่ให้สินค้ามันแพงเสร็จก็จะควบคุมทุกอย่างได้แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ไงน้ำมันลอยตัวน้ำมันโลกแพงก็แพงตามน้ำมันโลกไม่แพงมันก็ไม่แพงตามนะครับน้ำมันโลกต่ำนะคนก็ไม่ว่าอะไรนะครับ พอน้ำมันโลกแพงคนก็โวยวาย ทำให้ราคาสินค้ามันขึ้นขึ้นลงลงก็ออกกฎหมายเพื่อกำกับราคาสินค้าแต่ปรากฏว่า มันก็ควบคุมปัญหาไม่ได้มันก็วนมาที่เดิมวนมาที่เดิม นะครับ ในยุคพลเอกเปรมใช้วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับได้ตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมานะหรือ EEC เนี่ยนะในภาคตะวันออกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ไม่ใช่ทำเฉพาะภาคตะวันออกทำนิคมอุตสาหกรรมไปทั่วเลยทั่วประเทศ นะครับตอนนั้นผมได้คุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง คือท่านไกรสร กันติพงศ์เล่าให้ฟังตอนนั้นในยุคท่านเป็นรัฐมนตรีท่านไกรสรเป็นรัฐมนตรีเล่าให้ผมฟังว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจในยุคพลเอกเปรมตอนนั้นเนี่ยท่านไกรสรเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับบอกว่าเป้าหมายคือเอาเงินของญี่ปุ่นมาลงทุนในประเทศไทยเป็นสำคัญเลยนะ ก็เลยส่งผลทำให้ ตอนนั้นเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีญี่ปุ่นก็ลงมาเพราะญี่ปุ่นเป็นเกาะเล็กๆต้องการลงทุนต้องการสร้างเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ได้เงินมาลงทุนแต่ปัญหามันตามมาคือเรื่องของมลพิษ นะครับท่านก็บ่นให้ฟังมันเป็นเรื่องของมลพิษคราวนี้หลักคิดเดียวกันที่ทำในยุคของพลเอกเปรมเนี่ยตอนนั้นสมัยนั้นมีท่านไกรสรเป็นคนดูแล นะครับ ก็ปรากฏว่า ถูกนำมาใช้นะที่ผมทราบเรื่องของเศรษฐกิจพิเศษผู้ใหญ่เล่าให้ฟังหมดแล้วมันเรื่องมันเป็นมายังไงที่มายังไงทำไมเริ่มต้นปัญหาอุปสรรคโอกาสจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคมันคืออะไร ในเชิงงานสังเคราะห์เรียนให้ทราบว่ามันจะไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ แบบหน้ามือพลิกเป็นหลังมือก็พอจะดีพอจะไปได้ขยาย สิ่งที่ตามมาคือมลพิษจะมีมากขึ้น นะครับแต่สิ่งที่ผมบอกการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเชิงสังเคราะห์ นะครับไม่ใช่วิเคราะห์นะฮะเชิงสังเคราะห์มันต้องทำ New Land ผมก็ยืนยันว่ามันต้องทำ New Land มันต้องทำแผ่นดินใหม่ นะครับสภาพัฒน์ศึกษาเรียบร้อยแล้วว่าต้องไปที่ไหนอะไรยังไงอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ต้องตัดสินใจ ว่าจะเป็นเมืองเทคโนโลยี นะครับหรือ ว่าจะเป็นการย้ายเมืองหลวง ต้องตัดสินใจละว่าจะต้องทำยังไง นะครับทำไมฮะทราบไหม เพราะเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ย ไปบอกต่างชาติว่ามีเขตเศรษฐกิจพิเศษเพิ่มขึ้นมานะคนมาลงทุนได้นะต่างชาติไม่มา1โควิด -19 กำลังติดหนักในประเทศไทยใครจะมา ถึงแม้ว่าอังกฤษจะปลดล็อกพื้นที่สีแดงไปแล้วอ่ะ และอย่างมันไม่ใช่เป็นเฮ้ยมันโหใหญ่โตโหฬารมันเรื่องใหญ่เนี่ยแต่ถ้าบอกว่าย้ายเมืองหลวง เฮ้ยแผ่นดินใหม่ เฮ้ยเมืองเทคโนโลยีใหม่ ประเทศไทยจะทำสิ่งใหม่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่แห่งหนึ่ง มีแปลนออกมา เหมือนอินโดนีเซียเหมือนพม่า โอ้โหนักลงทุนมาแน่นักลงทุนมาจากไหนทราบไหมฮะเราจะเข้าใจว่านักลงทุนเนี่ยจะต้องมาจากต่างประเทศอันนี้เป้าหมายคือนักลงทุนต่างประเทศแต่ไม่ใช่ มันจะเป็นนักลงทุนที่อยู่ในประเทศที่เอาเงินนอนอยู่ในธนาคารกลับมาลงทุนเอง เนี่ยมันจะเกิดการฟื้นฟูการตื่นตัวครั้งใหญ่ การจ้างแรงงานครั้งใหญ่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ นะครับการใช้นิวมีเดียการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงงานเสมอไปในสิ่งที่เขาทำเขาเรียกว่าโรงงาน นะครับแต่สิ่งที่ผมบอกเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมทั้งบริบททางสังคม นะครับหลักคิดและแนวคิดมันต่างกัน นะครับยังไงก็ตามเกมมันบีบฮะ รัฐบาลก็ต้องพิจารณาไม่ทำการฟื้นฟูเศรษฐกิจก็ยากถ้าไม่ทำเนี่ยโอกาสจะกลับมาเป็นรัฐบาลยาก หืดขึ้นคอ เพราะสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ใช่ตกต่ำเฉพาะประเทศไทยมันตกต่ำทั่วโลก นะครับการอนุมัติเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะครับปลุกเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมามันจะส่งผลดีไหมมันเล็กน้อยไม่ได้ส่งผลอะไรมากที่สำคัญคือต่างชาติจะไม่กล้ามาลงทุนแล้วโควิด -19 มันติด ในประเทศไทยก่อนหน้านี้ รัฐบาลสามารถควบคุมได้ตอนนี้ใช้หลักคิด1ใน5ประเทศของโลกบอกว่าจะมีการอยู่กับโควิด -19 ยิ่งทำให้ยากเลย นะครับยากที่นักลงทุนจะมาลงทุนผมเห็นส่วนใหญ่ที่รู้จัก มันก็มาอยู่เฉยๆ นะครับตอนนี้เข้ามาอยู่นานปรากฏว่าตำรวจก็จับกลุ่ม นะครับถูกคุมขังโทษหนักนะครับใครต่างด้าวเนี่ยถูกจับกุมในประเทศไทยโทษหนักถูก ไล่ออกจากประเทศจำคุกไล่ออกจากประเทศและที่สำคัญคือไม่มีสิทธิ์กลับมาประเทศไทยได้อีกสิ่งเหล่านี้รัฐบาลต้องไปแก้ปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย ซึ่งมันกำลังเป็นล็อกที่สำคัญทำให้ต่างชาติเนี่ยไม่กล้าเข้ามาลงทุนในประเทศไทยที่สำคัญหลักคิดที่ วางไว้ นะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจยังไม่ถูกต้องลองปรับให้มันถูกต้องฮะ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบนี้แก้ไม่ได้นะแก้ได้เพียงเล็กน้อยไม่สามารถแก้ปัญหาใหญ่ๆในสถานการณ์ที่โควิดกำลังแพร่ระบาดทั่วโลกได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องผองชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน